สวัสดีค่ะ ตอนนี้อยู่กับช่องน้องน้ำพันธ์นะคะ วันนี้น้องน้ำพันธ์จะมาสอนทำไอศครีมมะม่วงกันนะคะ อากาศร้อนๆแบบนี้ก็ต้องทานไอศครีมมะม่วงนะคะ ส่วนผสมของเราก็มี มะม่วงค่ะ แล้วก็ น้ำแข็งนะคะ แล้วก็ต้องมี โยเกิร์ตด้วยค่ะ โอเค แล้วก็ต้องมีเครื่องปั่นด้วยนะคะ วิธีการทำอันดับแรกก็คือ เปิดเครื่องออกมานะคะ แล้วก็ใส่มะม่วงไป จึ๊บหนึ่ง จึ๊บสองนี่นะคะ หลังจากนั้นก็ใส่น้ำแข็ง หนึ่งแก้วเต็มค่ะ เทไปให้หมดเลยนะคะ แล้วก็ ปิดลงไปค่ะ โอเคค่ะหลังจากนั้น ก็กดที่ไอศครีมนะคะ ปั่นเลยค่ะ โอเค โอเคค่ะ เราปั่นเสร็จแล้วนะคะ แล้วน้องน้ำพันธ์เอาส่วนที่เราปั่นเสร็จแล้วเนี่ย เอาไปแช่ตู้เย็นแล้วนะคะ แล้วน้องน้ำพันธ์ก็จะรอให้มันเป็นเนื้อไอศครีมเราก็จะมาทานกันดูค่ะ ส่วนนี้นะคะ น้องน้ำพันธ์จะเอามาทำเป็นสมูทตี้มะม่วงค่ะ ก็ เอาโยเกิร์ตมานะคะ ตักไปหนึ่งช้อน โอ้ โห เป็นข้นว่ะ โอเค ตักไปอีกสองช้อน ข้างในแบบนี้ หลังจากนั้นก็เทมะม่วงลงไปค่ะ น่ากินมากเลยค่ะทุกคน เฮ้ยจะลดแล้วจะลด โอ้นี่ก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ ทุกคนน่ากินมากเลยค่ะ ด้านล่างเป็นสีขาว ด้านบนก็จะเป็นสีนี้นะคะ ใส่โยเกิร์ตเพิ่มอีกหน่อยนึง นี่น่ากินมากเลยค่ะ ไปลองชิมกัน อร่อยมากเลยค่ะ จะหอมโยเกิร์ตเปรี้ยวโยเกิร์ตนิดๆแล้วก็ หวานมะม่วงมากๆเลยค่ะ อร่อยมากเลยนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดติดตามน้องน้ำพันธ์ให้ด้วยนะคะ
มองไม่ได้